ก็กล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยอยู่ในรายการ MOZZ TV และชาวเกมเมอร์ทุกท่านด้วย เออ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมยูคืออะไรวะเกม <laughs> กูลืมชื่อละ ก็ ช่วงนี้มีก็อภัยด้วยนะครับ เพราะว่าวันอาทิตย์เนี่ยไปไปเข้าค่ายอ่ะ ก็ไม่มีอะไรทำก็มา cast เกมเล่นๆ แล้วก็อยู่กับฆาตกรคนหนึ่งเล่นขวาซะด้วย เจสันวอฮีนทุยไม่ใช่เจสัน มันชื่อเอออะไรวะ เป็นซูเปอร์ฮีโร่เหมือนกันนะ แต่เป็นตัวร้ายไอตัวที่ผมเดินเล่นเล่นเป็นอยู่เนี่ยสไปเดอร์แมน คิดดูครับสไปเดอร์แมนกลายเป็นใหญ่ โอ้โห ผมก็ไปศึกษาเกมนี้มาแล้วว่ามันควบคุมยังไงและอะไรมันทำยังไงบ้าง ก็ซึ่งภาพนี้อยู่กับซูเปอร์ฮีโร่แล้วก็ ฆาตกร ซึ่งภาพนี้ผมก็จะมาไปถล่มร้านข้างๆกันนะครับวิ่งไปเลย ความจริงไม่ต้องอะไรก็ได้นะเอาไปชิบหาย อืม คราวนี้ผมก็จะมายึดที่นี่ ยึดที่นี่วะเอาตายซะ เอาถูกใหญ่ใครก็ไม่รู้วิธีด้วย เอ้ยมึงใหญ่เราไอ้เนาะ อย่า อย่าโอ้ยอาจจะแหลกๆบ้าง ชิบหายแล้ว กูรู้ว่าอะไร โอ้ยแหลก มันแหลกๆนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวกู วันนี้น้องสาวกูจะฆ่ามึง กูคือเจสันกูจะสับเอาชำแหละไหมชำแหละไหม ชำแหละไหม กูเปิดนี่ก็เปล่าวะไม่จะมีไม่หลักแหลกวะ อะไรรีบตอบเร็ว แทง เจสัน กูคือฆาตกร กูคือโอ้ยสัตว์นี่มันเพื่อนมึงเหรอโอ้ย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 กูตายกูตาย กูตาย ไม่ใช่ตายธรรมดาถูกม้าหมูลุม เฮ้ยลุกขึ้นดิ เอาเฮ้ยลุกขึ้นดิ เอาตายตายกูไม่ตายเพราะอะไรหรอกกูตายทก อ้อไอสัตว์เอ้ยไอสัตว์เอ้ยเอาตายของอีก นี่ ถีบ โอ้ยอย่าอย่าเพิ่งกูขอลุกก่อน สมแล้วเอามา เอาหาอะไรไปเนี่ย เอ้ยเออมาเกี่ยวอะไรกู อืมเบิ้งเดี๋ยวกูลุกได้นะมึง เออไอ้สายตายกูตาย ไม่ตายธรรมดา อะไรกับกูฮะ นี่จับจะจะค้างค้าง ตายแล้วสินะ เริ่มตายแล้วอ๋อตายกูสั่งข้อมึง อ้าวชิบหายเอ้ยว่าคุณจะตอบมันนั่นเลย เฮ้ยลุกดิโอ้ยชิบหาย อะไรโอ้ระเบิด เออเธอทุบหัวกูซ้ำอีก เอ๊ะกูลุกขึ้นนะ สายบักตัวการที่มันขากูมึง ตายมึง มึงก็อีโตมึงตายฮะ ขวานกูคืนมาเอาชิบหาย ไม่เอาอันนี้ กูไม่อยากจะยกกูจะเอาของเลยเอาขวานกูคืนมาเอาชิบหาย ไอ้อะไรกูนักหนาฮะ เอาเงี้ยกู ไม่ อาจช่วงนี้อาจเครียดๆว่าเสียงคำหยาบโคตรเยอะเลย เอาเอาอะไรกับกูอะไรกับกู เอาเฮ้ยทำอะไรกับเพื่อนกู เฮ้ยเอาใหญ่ไปกินไหมเฮ้ยพวก เฮ้ยขวานกูใครเอาขวานกูไปฟะเอาไงกูพี่เอาไงกับกู ไม่อยากตายนักใช่ไหมกูจะสั่งเคาะมึงเอง อะไรนักหนาเนี่ย เออตายละ มันจะไปใส่ เอาขวานแบบเดิมอีกมีนาง มาเล่นขวาแล้วกูมา สองตัวนี้ใช่ไหมได้ ออกเลยสิกูจะทำแหลกแม่ง เอ้ยชิบหายเอ้ย น่าขวานกูหล่นไปไหนอีกอะทีเนี้ยอ๋อเนี่ยขวานกู มากูจะทำอะไรมา ทำอะไรกับสัตว์ นี่ทำอะไรกับเพื่อนกูฮะไอสัตว์ฆ่าเพื่อนก็เหรอ ฆ่าเพื่อนกูเหรอไอสัตว์ ตะกูชอบทำอะไรมึง ซ้ำ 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 เฮ้ย อะไรค่ะ เอาไงกูวะ เอาเฮ้ยขวานกูเฉยเอามานี่ มึงเคยเห็นฆาตกรถือซ่อมไหม เอาเฮ้ยเอาขวานกูมาเฮ้ยเอา เอา อย่าอยู่เลย เฮ้ย เฮ้ยเอาขวานก่อนเอาขวานก่อนเอาขวานก่อน เอาขวานก่อน เฮ้ยกูไม่อยากจะยก เดี๋ยวกูไปจอสีหน้าเลยเฮ้ย คือมามนี้ผมไม่อยากเล่นโหมดแบบมวยปั้มนะเออมันแบบว่ายังไงเดีย ยังไงดี ผมก็ยังไม่รู้ไงว่าเพิ่งเกมนี้ผมเพิ่งหัดเล่นนะหัดเล่นเข้าใจไหมครับ เกมนี้ผมก็เพิ่งหัดเล่นนะ ครับหัดเพิ่งหัดเล่น เฮ้ยไม่อยากจะนั่ง เพื่อตายกันหมดแล้วสินะ ได้ ขาวนี้ล่ะ ซ้ำ ซ้ำ ฆ่าเพื่อนอ๋อไอตัวนี้มันไม่ใช่ภาคไอตัว ฆ่าเพื่อนฉันไม่ตายซ้ำ ซ้ำ ไม่ตายซ้ำ เฮ้ยเบื่อ เอายังลุกขึ้นได้ อีกเหรอ อีกเหรอเฮ้ย อีกเหรอเฮ้ยลุกขึ้นมาสิ เอามาตีมาตีจะทำอะไรให้แหลกเอาไอ้ชิบหายเจสัน จะไปสาย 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 ตายซะ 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 เออ คราวนี้กูจะได้เป็นฆาตกร อะไร เออ ไม่ตายซ้ำเดี๋ยวมันตายไหม ทำไมมันตายมันท่าแปลกวะ ไม่ตายใช่ไหม ไม่ตาย ซ้ำ ไป คราวนี้จะไปที่ไหนดีคุกนี่ไหม จำได้ว่าคุกโอ้โห ขี่มอเตอร์ไซค์ไปไม่ได้เอ้ยไอตัวเอ๊ะเชื่อมันจะ อะไรนะนะ อะไร ไม่อยากไฟกูเหรอเฮ้ยเดี๋ยวกูตามกู เอาเฮ้ยชิบหาย เป็นพิซซ่าเฉย วิ่งก่อน ที่ไหนวะที่ยังไม่เคยไปออกจักรยาน ขี่จักรยานไปเลยเป็นเบงทุยขี่จักรยานไปก็ได้อะ ที่ไหนมั้งคุก มีคนหนึ่งคนโอ้ยเอ้ยมาเกะกะแปะอะไรกูชนเลยเห็นไหม อะไรวะเฮ้ยอย่าคุยดิเอาคุยลุกขึ้น ฮัลโหล บักไก่วะเฮ้ยไอ้กูไปฆ่ามึงที มันอยู่ไหน อยู่นี่ใช่ไหมเอาตายเฉย เฮ้ยมีปืน ปืนนี่ไหม ไม่ได้ ซ้ำ ทิ้งขวานไว้นี่เอาปืนมาเอาปืนยิงเล่นเฉยๆนะ อะไรวะ ไม่อยากไฟกับกูเรื่องไงฮะ เอ้ยมึงอย่ามาละบักอาเบะบักอาเบะ ไม่อย่าตามกูมาเฮ้ยอย่าตามกูมาเว้ย อะไรกูนักหนา ไม่กระเด็นไปซะ เดี๋ยวอย่ายามกู
มีพระพลานามัยแข็งแรง โดยตลอดทั้งวันในวันนี้ที่ศาลาสหทัยสมาคมพระบรมมหาราชวังมีผู้แทนหน่วยงานคณะบุคคลและประชาชนไปลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขอให้มีพระพลานามัยแข็งแรงพร้อมนำแจกันดอกไม้ไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายอาทิเจ้าหน้าที่สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกและสหกรณ์การเกษตรปฏิรูปที่ดินเมืองสุรินทร์จำกัด คณะกรรมการและอาสาสมัครสาธารณสุขชุมชนตลาดหนองแคนจังหวัดร้อยเอ็ด สหกรณ์ต้นกล้าพัฒนาเกษตรกรจังหวัดกาฬสินธุ์
ไอ้จิตตามไม่ตายเหรอ ไม่ตาย ซ้ำ
นักบริหารงานท้องถิ่นรุ่น แปดสิบสี่ทับสอง
ไม่แรงเอาปืนหาเนี่ยขวานกู เอาขวานมากูจะได้เป็นเจสันของแท้ มันไม่ใช่เจสันไหมเจสันเล่นขวานเปล่าวะผมเคยดูหนังเจสันรู้แต่ว่าเจสันเล่นมีด หรือเปล่า
สถาบันพลังจิตานุภาพ ครูโรงเรียน
ถล่มพยายาม
ผู้บัญชาการโรงเรียนเตรียมทหาร
ให้ดู map ได้ไหมวะกูอยากดู map
ช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศสาธารณรัฐคีร์กิส
ไปหางี้
บริหารงานทั่วไปรุ่นที่ หกสิบทับหนึ่งสถาบันพัฒนาบุคลากร
เอ้ย ไอ้ปากกานี่คุณ
จังหวัดปทุมธานี
อะไรกู
ผู้สูงอายุตำบลขุนทะเล
Green Lantern เหรอหรือเปล่าความ
เยาวชนโครงการโปรมูสิก้าจูเนียร์
เอาไอ้ชิบหายเอ้ยอยากไฟกับกูเหรอจะจัดให้ เดี๋ยวกูขอลุกไอ้สัตว์
สำนักสถานวิปัสสนาจิต
อ้าวฮะ
อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี
เออขวานกูมา
นายเมนสเว
ทะเลาะกันเองแล้วครับทีนี้ มากูจะ
แห่งสหภาพเมียนมา
ยืดคุก ตายเถอะ
วชิรพยาบาลมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราช
ลูกหลนกูไม่สนกูขอยึดพื้นที่นี่ กูจะยึด เป็นจอมโจร
และนายเชอริงต็อกเก นายกรัฐมนตรีราชอาณาจักร
ปากหานี่มันเป็นมวยปั้มอะไรเฮ้ยวิ่งก่อนวิ่งก่อน
ในพระราชสำนักแล้วนะคะ
อะไรกูอย่ากูยิงเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
ดิฉันธนสรอมาตย์
แป๊บ
ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่กูไม่สน
ยิ้มได้อย่างมั่นใจที่ศูนย์บริการโตโยต้า
นี่นี่กูรู้มึงจะทำร้ายกู ซ้ำ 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 ซ้ำนี่ ซับ ซับอะไรเนาะอย่าไฟด้วยเหรอเฮ้ย นี่ นี่ นี่อะไรกับกู อะไรกับกู อะไรกับกูฮะ มีอะไรกับกู อะไร อะไร หมดฤทธิ์แล้วเหรอ โอ้ อันนั้น บักอาบัง กูสั่งสอนให้อย่างหนัก บักอาบัง เฮ้ย มึงจะหนีไปไหน บักอาบัง มันจะเรียกกูไปไหน เออ เลยไปว่ามันบิน อันนี้ไม่ได้ว่ะ ไอสัตว์เอ้ย ไอตัวต่อไปก็บักหานี่สินะ ได้ เดี๋ยวกูสั่งสอนให้ บักเรียบร้อย อย่าเรียบร้อย อย่าเรียบร้อย มา นี่ สับ สับให้แหลก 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 สับ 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 แทง โอ้ย บักหานี่ต่อยเหรอ อะไรกูฮะ อะไรกู อะไรกูฮะ อะไร แปลงร่างสิบักหามึง แปลงร่างสิ อ่ะ fuck you บักหานี่ เดี๋ยวไปเคลียร์กับ เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวขอ ฆ่าบักหานี่จะตาย แล้วมันแค่ตัวเดียว กูจะฆ่ามึงให้ แหลกไป แหลกไป เอาไอ้ขี้แหลกไปเลย ขี้แหลกไป ตายซะ ไม่ตายหรอ ตายไหม ไม่ตายซ้ำ ไม่ตายอีกเหรอ เอา เอา เออ ตายแล้วก็ดี ฮ่าฮ่า กูคือฆาตกร งั้นกูขอผมขอจบลาจากคลิปนี้ไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และติดตาม subscribe ผมด้วย เพื่อมีกำลังใจทำคลิปต่อ งั้นผมขอลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ